สวัสดีครับเพื่อนๆชาว TRAFFC SHARING นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีนะครับสมัครนะครับเป็นสมาชิกกับเราชาว TRAFFC SHARING นะครับแค่แชร์ข่าววันนี้คุณก็สามารถมีรายได้นะครับทุกวันนะครับถ้าคุณทำ ตามระบบนะครับวันนี้ก็เราก็จะมาสอนเทคนิคการสมัครง่ายๆนะครับ เมื่อท่านกดลิงก์สมัครแล้วนะครับท่านก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับเป็นหน้าสมัครนะครับหน้าสมัครสมาชิกนะครับ ก็รอนะครับ เมื่อท่านสมัครเสร็จก็รอ บริษัทอนุมัติภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ ท่านจะเลือกแพ็กเกจใดก็ได้นะครับตามจริงนะครับแนะนำว่าให้เลือกแพ็กเกจตามจริงนะครับ วันนี้จะมีแพ็กเกจแรกก็คืออายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับสมัครฟรีนะครับ สมัครฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ แต่วันนี้ <coughs> ถ้าเป็นตำแหน่งที่2นะครับ จะมีค่าใช้จ่าย500 บาทนะครับ Start Kit นะครับ จะมีค่าใช้จ่าย500 บาทนะครับ ตำแหน่งที่ 3 ก็จะเป็น ID Platinum นะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายประมาณ900 บาทนะครับก็โอนไปตามเลขบัญชีนี้เลยครับนะครับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับสาขามหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ 407 1603932 นะครับชื่อบัญชีบริษัท CPC จำกัดนะครับ เมื่อท่านเลือกแพ็กเกจเสร็จแล้วท่านก็ใช้นามแฝงครับนะครับนามแฝงจะใช้เป็นอะไรก็ได้ครับ นะครับ ชื่อของท่านนะครับ เช่นนะครับ อย่างเงี้ยครับ นะครับชื่อนามสกุลก็ให้ระบุเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ ท่านก็ใส่ไปตามนั้นนะครับ นะครับเสร็จปุ๊บก็ให้ใส่อีเมลนะครับ ท่านมีอีเมลนะครับก็ใช้ได้นะครับ เสร็จปุ๊บ ID Line นี่จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วก็ให้เป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ใส่ศูนย์ไม่ต้องใส่ขีดคอมนะครับเช่น นะครับไม่ต้องขีดคอมนะครับ เสร็จนะครับเมื่อท่านสมัครนะครับเป็นแพลตินัม หรือว่าสตาร์ทนะครับ ท่านต้องชำระเงินนะครับตามจำนวน เมื่อท่านชำระแล้วนะครับท่านก็ เมื่อท่านชำระเงินเสร็จแล้วนะครับ ท่านก็แนบสลิปนะครับ โดย นะครับ เรียกดูช่องแรกนะครับ โอนเงินค่าสมัครนะครับ แนบสลิปก็ไปดูสลิปที่ท่านเก็บไว้นะครับ ท่านก็สามารถ โหลดสลิปเข้ามาได้นะครับ สมมุติว่าอันนี้เป็นสลิปแล้วกันนะครับ นะฮะอันนี้เป็นสลิปนะครับ ท่านก็ Open นะครับ มันก็จะมีเลขนะครับกำกับ นะครับ นี่ก็เหมือนกันครับสำเนาบัตรประชาชนนะครับ ท่านก็ใส่นะครับ เมื่อมันโหลดแล้วมันก็จะมีเลขกำกับนะครับ สมุดบัญชีหน้าแรกนะครับ ก็เป็นเลขบัญชีนั่นแหละครับ นะครับ เมื่อโหลดแล้วมันก็มาใส่นะครับ มันก็จะมีตัวเลขนะครับ ชื่อและนามสกุลนะครับ ให้ตรงกับสมุดบัญชีด้วยนะครับ แล้วก็เลขบัตรประชาชนนะครับ บรรทัดต่อมาก็เป็นนี่นะครับ ระบุรหัส <coughs> ให้เหมือนกันทั้ง2ช่อง นะครับ ก็คือรหัสผ่านที่เราตั้งนะครับ รหัสผ่านที่เราตั้งนะครับ ถ้าท่านจำได้นะครับ ถ้าจำไม่ได้ผมก็แนะนำให้เป็น เบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับ จะใส่กี่ตัวก็ได้นะครับ อย่างน้อยก็ 6-8 ตัวขึ้นนะครับ เสร็จปุ๊บท่านก็ใส่อักษรตามนี้นะครับ ท่านจะใส่อะไรก็ได้ครับ รหัสผ่านนะครับ ให้เหมือนกันนะครับ2ช่อง เสร็จแล้วก็ใส่รหัส ที่ท่านมองเห็นนะครับ เสร็จแล้วก็ คลิกสมัครตรงนี้เลย สมาชิกตรงนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกสมัครตรงนี้เลยนะครับ สมาชิกนะครับ ถ้าท่านทำตามขั้นตอนนี้เรียบร้อยนะครับ ก็ เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ อย่าลืมนะครับให้ถ้าท่านสมัครในชุดของที่ 2 ที่ 3 กับ Platinum กับ Star เนี่ยครับ Star เนี่ยครับ ให้โอนเงินไปที่นี่นะครับ แล้วก็แนบสลิปนะครับ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชน แล้วก็สมุดหน้าแรกนะครับ ง่ายๆครับกับการสมัครที่นี่นะครับ ก็คลิกสมัครสมาชิกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ท่านสามารถส่งเรื่องสอบถามไปที่แอดมินได้นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกลิงก์ขึ้นมาครับ ถ้าเป็นเว็บไซต์นะครับ ก็ให้เอา โทรศัพท์มือถือสแกนโค้ดนี่ครับ เพื่อติดต่อแอดมินได้เลยนะครับ แล้วก็รอแอดมินอนุมัตินะครับ ว่าส่งเรื่องไปแล้วนะครับ ช่วยตรวจสอบและอนุมัติให้หน่อยนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ มาติดตามชมคลิปต่อไปได้นะครับ เดี๋ยวจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอให้ เรียนรู้และก็ทำเงินกับ TRAFFC SHARING ให้สนุกนะครับ แค่แชร์ข่าวนะครับ เปลี่ยนที่แชร์นะครับ ให้กลายเป็น เงินนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ